สดาบันนั้น ผู้ปฏิบัติสติปัฏฐานหรือวิปัสสนาเนี่ยจนเกิดมรรคญาณผลญาณนะเกิดปฐมมรรคมรรคที่หนึ่งบรรลุเป็นพระโสดาบันละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสละความเห็นผิดว่ามีตัวตนในกายใจหรือขันธ์ทั้งห้านี้ได้ในขั้นทิฏฐินะความสงสัยในพระรัตนตรัยได้แล้วเพราะว่าเขาปฏิบัติถึงตรงนั้นแล้วเขาเห็นนิพพานแล้วเห็นอริยสัจสี่แล้วก็เลยไม่สงสัยในพระธรรมพระสงฆ์และก็ละความงมงายนะคือศีลพัตตปรมาสเขาเรียกความงมงายความการถือศีลวัดปฏิบัติต่างๆแบบงมงายแบบว่า เขาว่าเขาเชื่อถ้าไม่ทำอย่างนี้ว่าจะเป็นอย่างนี้อะไรโดยความเชื่อแบบจิ้งจกทักออกจากบ้านอย่างเงี้ยหรือว่ามงคลตื่นข่าวนะแบบอัศจรรย์ทั้งหลายเนี่ยที่เป็นเรื่องฤทธิ์เดชทั้งหลายโสดาบันก็ละ ศีลพัตตปรมาส คนมีเหตุมีผลเนี่ยและพระโสดาบันคือปิดกั้นอบายนะคือว่าละกามที่เป็นโทษในลักษณะที่ว่าไปผิดลูกผิดเมียพรากชีวิตสัตว์อย่างเงี้ยกามกามนั้นมีอยู่แต่ กามนั้นไม่ถึงกับต้องตกนรก ตกอบาย ที่ยังมีศีลรักษาอยู่เนี่ยเป็นกามที่สาธุชนทั่วไปสาขาเป็นต้นอนาถบิณฑิกะนี่เป็นต้น เป็นโสดาบันเจ็ดขวบยังมีสามีแล้วก็มีลูกยี่สิบคน